สวัสดีครับพี่น้องเกษตรอีสานคนรักป่าพอกับพี่น้องที่เราครับ วันนี้พาพี่น้องมาชมนะครับ ข้าวโพดแบบเมล็ดพันธุ์นะครับ ที่เพิ่นปลูกเอาไว้เอาเมล็ดพันธุ์นะครับ แต่ละบริษัทนะครับเพิ่นจะ มาให้พวก ชาวบ้านนะครับได้ปลูกแล้วก็เฮ็ดเมล็ดพันธุ์ให้เพิ่นนะครับ วันนี้สิพามาเบิ่งนะครับ ข้าวโพดที่เพิ่นอายุครบนะครับ แล้วเพิ่นก็มีการถอดยอดข้าวโพด ออกเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ เราเห็นอยู่นี่คือข้าวโพดที่เขาเรียกว่าข้าวโพด ตัวเมียหรือว่าข้าวโพดเพศเมียนะครับ นี่ ตัวที่เป็นดอกอยู่นี่คือข้าวโพดเพศผู้ครับมันจะเป็นแถวสลับกัน นะครับนี่เพศผู้แถวหนึ่ง แล้วก็คั่นด้วยเพศเมียนะครับ หรือว่าข้าวโพดตัวเมียอีก ห้าแถวถึงหกแถว แล้วก็มาตัวผู้อีกเห็นไหมครับ มันจะสูงกันนะครับพี่น้อง สูงแล้วก็มันมันสิ มันสิเหลือดอกนะครับ ส่วนตัวเมียนี่เพิ่นถอดทิ้งหมดแล้วครับตัวนี้ นี่ครับสังเกตได้นะครับนี่ อันนี้คือแถวตัวเมียเห็นไหมครับ เพิ่นจะบ่มียอดนะครับจะบ่มีดอกนะครับ เพราะว่าเพิ่นถอดออก นะครับ เป็นเทคนิคนะครับของข้าวโพดแบบ เมล็ดพันธุ์หรือว่าเขาเรียกว่าข้าวโพดถอนยอดนะครับ เขาจะเหลือดอกตัวผู้ไว้นะครับ เพื่อให้เกสร นะครับที่อยู่ดอกตัวผู้นี่มาผสมพันธุ์นะครับ นี่กับไหมตัวเมียนี่ครับไหมตัวเมียก็เลยกำลัง ออกไหมนะครับนี่ ถามว่าถอดออก เพื่อ ประโยชน์อีหยังนะครับ คือบ่เอาดอกตัวเมียไว้นะครับ เพื่อบ่ให้มันกลายพันธุ์ นะครับ มันจะได้พันธุ์แท้นะครับ ก็คือจากเมล็ดพันธุ์ตัวผู้นะครับ ที่เขาวิจัยมา แล้วมันเทศในข้าวโพดนะครับ ฟักใหญ่ฟักอวบ งามนะครับ สมบูรณ์นะครับ ตามที่บริษัทเมล็ดพันธุ์นะครับเพิ่นจะ กำหนดให้ว่าแต่ละสายพันธุ์นี่สิให้ถอดช่วงอายุส่ำใดนะครับ ส่วนมากก็ประมาณอายุห้าสิบกว่ามื้อนี่ครับเพิ่นจะเริ่มถอดยอดตัวเมียออก ก็จะเหลือตัวตัวผู้ไว้นะครับ นะครับ พอฟักตัวนี้ใหญ่ขึ้นมานะครับฟักตัวเมียใหญ่ขึ้นมาแป๊บนึงนะครับ แล้วตัวผู้นะครับที่เพิ่น ไอ้พวกเกสรพวกหยังเพิ่นเหี่ยวแล้วนะครับ จากนั้นแล้วก็บ่เป็นประโยชน์นะครับก็สิถอดตัวนี้ถิ่มให้เราครับก็จะเอาตัวผู้ถิ่มต่อไป มีการถอนถิ่มหรือว่าตัดไปให้งัวนะครับ นี่ครับนี่คือ ที่เพิ่นว่าข้าวโพดถอดยอดนะครับพี่น้องที่เห็นร่องรอย ยอดข้าวโพดนะครับที่เพิ่นถอดถิ่มครับ ของตัวเมียนะครับถอดถิ่มเบิด นะครับเต็มเบิดเลยนะครับบางแปลงเพิ่นก็ เก็บไปให้งัวก็มีนะครับบางแปลงเพิ่นก็ถิ่มเลย ถิ่มสะในแปลงเลยนะครับแล้วแต่แต่ละแปลงนะครับ นี่ครับ ช่วงนี้ข้าวโพดกำลัง จอฟักนะครับ ข้าวโพดเพศเมียกำลังจอฟักนะครับ แล้วก็สิ อาศัยเกสรจากตัวผู้นะครับ นี่ครับที่มันจะหล่นไปใส่ไหมตัวเมียนะครับ บางพื้นที่เพิ่นก็ใส่แบบโดรนนะครับมาบินนะครับเพื่อจะให้เกสรนะครับ ละอองเกสรตัวนี้นะครับให้มันกระจายไปทั่วแปลง เพื่อจะให้มันมาผสมพันธุ์นะครับไหมตัวเมียนะครับ มันจะเป็นช่วงที่ ที่มันกำลังผสมพันธุ์กันผสมเกสรกัน นะครับเพื่อให้มันได้ เมล็ดพันธุ์ได้สมบูรณ์บ่กลายพันธุ์ มาหมองนี้เพิ่นคือใส่สงสัยมันจะเหลือบ่ครับหรือไง เป็นเทคนิคนี่ตัวนี้มีแต่ยอดตัวผู้เลยครับอยู่อยู่มุมนี่ นะครับ อาจจะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่มันเหลือวิ่งได้ครับตรงนี้ สีลายเป็นพิเศษนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งความแตกต่าง ใบมันก็จะบ่คือข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ทั่วไปเลยครับใบข้าวโพด มันจะเป็นใบแบบน้อยๆเรียวๆแต่ก็สิสั้น บ่ค่อยหักลงมากเท่าใดนะครับ นี่ได้ให้พี่น้องเบิ่งความแตกต่างนี่นี่ข้าวโพดฝั่งนี้เป็นข้าวโพด อาหารสัตว์นะครับนี่เบิ่งใบมันมันสิใหญ่มันสิหนานะครับ แต่ว่าทั้งผีนะครับนี่น้อยๆเรียวๆนี่เป็นข้าวโพด เมล็ดพันธุ์นะครับหรือว่าข้าวโพดถอดยอด เดี๋ยวผมปลูกไว้นะครับ ข้าวโพดแบบนี้ข้อดีของมันคือหนึ่ง นะครับ เพิ่นจะประกันราคาให้นะครับ บริษัทเพิ่นจะประกันราคาให้ อย่างเช่นแปลงนี้เพิ่นก็ประกันให้รับซื้อคืนกิโลละสิบเจ็ดบาท นะครับการขายก็แบบหักฟักไปขายเลย นะครับนี่คือข้าวโพดเมล็ดพันธุ์ เพิ่นจะหักฟัก กำหนดมื้อให้ เซลล์เขาจะมาตรวจแปลงอยู่เรื่อยๆนะครับอาทิตย์สองอาทิตย์เพิ่นจะมาเบิ่งแปลง เพิ่นจะบอกให้ใส่ปุ๋ย ฉีดฮอร์โมนเท่าใดเพิ่นจะกำหนดให้ สิหักมื้อใดเพิ่นก็จะกำหนดให้นะครับก็จะมา รับเอานะครับ คือเทคนิค ของการเฮ็ดข้าวโพดแบบเมล็ดพันธุ์นะครับ ผู้ใดอยากเฮ็ดแบบนี้ก็ เฮ็ดได้ครับพี่น้อง มันจะมีหลายหมู่บ้านนะครับที่เซลล์เพิ่นไปติดต่อ นะครับใครอยากได้ก็ ก็จะเอาเมล็ดพันธุ์มาให้นะครับ มาให้พี่น้องปลูกนะครับ ตัวนี้ต้องมีแรงงานแน่นะครับถึงจะดีนะครับเพราะว่า มันสิใช้แรงงานในการถอดยอดแล้วก็แรงงานในการหักฝัก นะครับ สองอย่างเนี่ยต้องจ้างนะครับ มันมีข้อแตกต่างอยู่ประมาณนี้ เรื่องการดูแลก็บ่ค่อยแตก แตกต่างปานใดนะครับตาม ระยะที่เพิ่นกำหนดให้นะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างอีกแปลงหนึ่ง นะครับสำหรับข้าวโพดแบบเมล็ดพันธุ์นะครับมาฝากพี่น้องครับ